สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
ในที่เกิดเหตุนะครับ บริเวณหน้าร้านอาหารปอปาการ ถนนเทพารักษ์ หลักกิโลเมตรที่สี่นะครับ ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พบศพนางสาววาสนาศรีพุ่มมา อายุ สามสิบเอ็ด ปี สภาพศพนอนหงายนะครับ จมกองเลือด อยู่กลางถนนศรีนครินทร์ หน้าร้านอาหารปอปาการ สวมเสื้อยืดสีดำ ส่วนท่อนล่างนะครับ เหลือเพียงชุดชั้นใน เนื่องจากถูกแรงของรถกระแทก จนกระโปรงขาด สภาพศพนะครับ ขาขวาเกือบขาด แขนขวาหัก คอหัก มีบาดแผลฉกรรจ์ตามใบหน้า จากการสอบสวนนะครับ ทราบว่านางสาววาสนาเป็นพนักงานต้อนรับของร้านอาหารปอปาการ ก่อนเกิดเหตุนะครับ นางจะข้ามถนนไปทำธุระฝั่งตรงข้าม ระหว่างนั้นนะครับ ได้มีรถยนต์มิทราบยี่ห้อ สีและทะเบียน ได้ขับด้วยความเร็ว พุ่งชนนางสาววาสนาอย่างจัง จนเป็นเหตุให้เสียชีวิต ก่อนที่จะอาศัยความมืดนะครับ ขับรถหลบหนีไปทางแยกศรีเทพา จากนั้นศูนย์วิทยุประจำกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ได้วิทยุสกัดจับรถต้องสงสัย เบื้องต้นนะครับ ได้ให้อาสาสมัครมูลนิธินำศพผู้เสียชีวิตไปชันสูตรนะครับ ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ ก่อนที่จะติดต่อให้ญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ